สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับกันเช่นเคยครับผมเกษตรพึ่งตนมื้อนี้ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งแพะครับผมแพะอยู่ท่ากระบากครับ อยู่ข้างโรงเรียนเนาะครับเนาะพอดีน้องเพิ่นสิพาไปครับผมอันนี้ผมก็อยู่ ยืนอยู่ข้างเขื่อนครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เขื่อนน้อยๆอยู่หม้องข้างโรงเรียนคลองทรายเนาะครับนี่ ครับข้างโรงเรียนคลองทรายนี่ก็ที่ น้องเพิ่นสิพาไปเบิ่งแพะอีกฟาร์มหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมรอน้องเพิ่นก่อนผมก็ถ่ายนี่ไว้เป็น ให้เบิ่งว่าเขื่อนนี้เป็นจั่งใดครับผมนี่ครับมีน้ำมีหยังอย่างดีครับผมฝนตกเมื่อคืนฝนตกบนมือเลยพี่น้อง <laughs> ฝนตกครับผม ครับบรรยากาศครับผมนี่ครับผมรถมันก็แล่นมาพุ่นนี่ อันทางไปพุ่นก็เป็นไปคลองทรายพี่น้องครับผมไปคลองทรายก็เป็นเขื่อน ครับผมเขื่อนเห็นบ่ เป็นเขื่อนมีน้ำมีหยังพร้อมแม่นบ่น้ำกำลังฝนกำลังตกขึ้นเลยนี่ น้ำขึ้นครับผม น้ำเขื่อนกำลังขึ้นครับผมนี่ มาหน่อย อันนี้ก็จะไปพุ่นละครับผมไปเบิ่งแพะ อันนี้ถ้าไปที่ก็เป็นไปทางท่ากระบากครับผมไปทางท่าบาก ถ้าทางขวามือผมนี่เป็นคลองทรายครับผมเป็นบ้านคลองทรายนะครับผมไอ้ไปนี่ บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวน้องมันสิพาไปเบิ่งแพะอยู่หม้อง ทางพุ่นล่ะผมทางอัน ข้างโรงเรียนเนาะข้างโรงเรียนไปทางเขื่อนภาคกระบากเนาะครับผม บรรยากาศก่อนผมไปส่งลูกเพิ่นครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวเราขับรถไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวรอขับรถไปเรื่อยแล้วก็รอน้องไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หม้อง ใกล้ๆฟาร์มแพะเนาะครับเนาะเราก็ไปบ่ถูกดอกพี่น้อง เดี๋ยวรอน้องเพิ่นก่อนคือกันเราก็ค่อยไปเรื่อยๆครับผมไปเดี๋ยวขึ้นรถก่อนพี่น้อง รถกลับมา ไปขึ้นรถไปครับผม ไปเบิ่งน้ำผุนว่าเป็นจั่งใดครับผม ว่าเขื่อนน้ำผุน ไปน้องมาแล้วครับผมไปเอาไปเลยเฮาไปมาแล้วคุณ น้องไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปพี่น้อง น้องมันไปแล้ว
เป็นสาวมาเมื่อ2-3 ปีกัน
ไปขับรถตามน้องไปพุ่นละครับผม ไปเบิ่งฟาร์มพุ่นดูมันใหญ่ขนาดใดเนาะเพิ่นว่าฟาร์มใหญ่ว่าซั่นเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง หาพี่น้องสนใจอยากได้แพะครับผมไป บ่ไกลจากนี่ดอกพี่น้อง บ่ไกลจากหม้องอัน โรงเรียนคลองทรายดอกครับผมบ่ไกลจากโรงเรียนคลองทรายเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปครับผม เพราะว่าขับรถมีเดียวพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันก็อันนี้ค่อยๆขับเนาะ ทางก็สิเป็นเนินๆแหน่ครับผมรถมันต่ำอยู่ดอกขับแรงบ่ได้ ครับผม ทางเข้าไปทางนี้ก็ออกพุ่นละท่ากระบากพี่น้องออกท่ากระบากออกน้ำตกบางสีดาครับผม ไป พาพี่น้องไปดูแพะงามๆเผื่อพี่น้องอยากได้ <laughs> หาคนอยากได้เนาะไป ไปน้องเพิ่นรออยู่พุ่น ออกมาทางนี้พี่น้องไปทางพี่ก็ไปพุ่นแล้วครับผม ทางพี่ก็ไปพุ่นแล้วน้ำตกปางสีดาครับพี่น้อง นี่ก็เป็นโรงเรียนครับผม นี่เป็นโรงเรียนเนาะ ตามน้องมันไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็เป็นโรงเรียนพี่น้องนี่ก็เป็นโรงเรียนครับผม โรงเรียนครับผม แต่ก็น้องเพิ่นเดือดนำหน้าไปครับผม น้องเพิ่นกำลังนั่งหน้าไปอยู่ ไปดูแพะงามๆ คอกใหญ่ๆน้องเพิ่นบอก เพราะว่าเพิ่นรู้จักกันนะเราก็บ่รู้ <laughs> เราก็ต้องอาศัยน้องเพิ่นล่ะคนที่เลี้ยงแพะเนาะเขาจะรู้ว่าแพะอยู่หม้องใดมีเนาะครับ จะรู้ว่าแพะอยู่หม้องใดมีเราก็ต้องไปครับนี่ล่ะ ถ้าพี่น้องมาหาแบบพี่น้องมาบ่ถูกพี่น้องก็เบิ่งตามเส้นทางผมเด้อครับผม ตามเส้นทางที่ผมขับรถมานี่แหละครับผม อาจสิรู้ถูกอย่าไปฮอดพุ่นเพิ่นจะให้เบอร์โทรเพิ่นไว้ นี่แหละพี่น้อง อาจจะเป็นตรงนี้แหละครับผมทางเขานี่เนาะ ทางเขามันก็มีสวนกล้วยสวนหยังนี่แหละครับผม มีป่ากล้วยป่าหยังเนี่ยเขามาฮอดนี่ ฟาร์มเพิ่นนะครับผม โอ้มันอยู่ข้างในพุ่น พี่น้องพออยู่ข้างในพุ่นครับผม ไปตามไปพี่น้องอย่าสิรอช้า <laughs> อย่าสิรอช้าตามไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆเลยอย่าสิรอช้า ตามไปเรื่อยๆอย่าสิรอช้า เอา <laughs> จะนอดิ <laughs> ไปพี่น้องไปเลย นี่อย่าสิรอช้า ปึ๊บ บรรยากาศดีด้วยพี่น้องนี่ ทางนี้บรรยากาศดีโอ้เพิ่นเลี้ยง อยู่ในป่าเออผมก็ท่าอยู่ครับผมเพิ่นเลี้ยงอยู่ในป่าโอ้ทางนี้หญ้าก็หลายพี่น้อง เอาให้งัวกินเด้ครับผม เออเพิ่นเลี้ยงในป่าดีพี่น้องก็ท่าว่ะ อยู่ไกลๆจังซี้ล่ะพี่น้องมันบ่มีหยังรบกวนเนาะ ทางเข้ามาก็ง่ายอยู่พี่น้องนี่มันก็เป็นทางลูกรังครับผม ทางลูกรังมันก็บ่แฉะบ่หยังก็เข้ามาง่ายทางพี้ก็เป็นบรรยากาศเห็นบ่ นี่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ได้ทางพี้ ที่เพิ่นก็มาทางพี้ครับผม โอ้ถ้าน้องเพิ่นบ่พามาบ่รู้เดะครับผมเพราะว่ามันก็อยู่ในอะนะแต่ว่าก็บ่ในปานใดถ้ารู้เส้นทางเนาะแต่ทางนี้สะดวกสบายพุ่นน่ะ อ้อมป่ายูคามานี่พี่น้องมาจากป่ายูคามานี่บ่ เอาเข้ามานี่ ก็ไปพุ่นลิบลีเลย แสดงว่านี่มันก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้พี่น้องหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียให้แพะ ให้งัวพวกงัวพวกสัตว์มันกินได้เบิดทุกอย่างครับ พี่น้อง มาแล้วโอ้ทางนี้เพิ่นบรรยากาศเห็นบ่ เพิ่นปลูกหญ้าเนเปียบักอย่างหลายครับผมนี่บ่ มาสิแม่นทางนี้หรือเปล่าเห็นบ่ โอ้เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวขับลงไปนี่เลยพี่น้องลงไหนบ่ ไป นี่เพิ่นปลูกหญ้าไว้เพื่อนน้องนี่หญ้ายังงามครับผมหญ้าได้เปีย คอกแพะเพิ่นบรรยากาศดีไปเด้ เห็นบ่ มีหม้องจอดรถหม้องโล่งยังสบายสะดวกสบาย ครับผม คุณคอกเพิ่น นี่ถึงแล้วพี่น้อง <laughs> ถึงแล้วสวัสดีครับผม มาจากช่องเกษตรพึ่งตนเด้อมาเมื่อนี้มาเป็นสื่อกลางให้
ครับผม
หาพี่น้องทั้งช่องอยากได้แพะจะยังอะนะกสิมาทายพี่น้องเบิ้งครับผมแล้วก็ให้ทั้งนี้บอกบททั่วให้พี่น้องไปเป็นช่องกลางเนาะครับผม
อืม ครับผม ครับ ครับผมเบิ่งได้เลย
ครับผมเดี๋ยวทายเบิ้งนี่ก่อนเนาะครับผม
ครับได้ครับได้เบิ่งโรงเรียนก่อน
เดี๋ยวคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ้งเรื่องก่อนเนาะจังสิมาสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มเพิ่นเนาะ
สิเละแน่เด้อครับฝนตก
บ่เป็นหยังครับเปียก <laughs> เละเบิดเลยพี่น้องนี่ มื้อวานก็ไปทายงัวมาบักอย่างเละว่าอยู่ตลาดงัวอะไรเละเบิดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งฟาร์มแพะเพิ่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเป็นมาจังไดเพิ่นจังมาเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะนี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยังกว้าง ฟาร์มเพิ่นก็มาตรฐานพี่น้องคอกก็สูงข้างใต้นี่ก็สะอาดครับผมนี่เบิ่งเลยนี่ พุ่น มีแกะแกะก็มีพี่น้องพุ่นครับผม พุ่น ขึ้นมาฮอดแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศฟาร์มเพิ่นก่อนเดี๋ยวจังสิสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเป็นมาจังไดเพิ่นยังมาเลี้ยงแพะครับผม พุ่นโอ้ ฟาร์มนี่รู้สึกว่าใหญ่มาตรฐานพี่น้องพุ่น คอกก็เฮ็ดอย่างดีเนาะครับผม คอกเฮ็ดอย่างดีใหญ่มาตรฐานครับผม เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเดี๋ยวฝากต่อคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มก่อนครับผม